อันนี้ไม่กลายพันธุ์นะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะ เราไปนั่งดูนะ ว่ามันจะเตี้ยขนาดไหน โอ้เดี๋ยวยืนดูสิลูก โอ้นี่ เก็บมะละกอสิลูก เก็บมะละกอให้แม่หน่อยแล้ว เก็บมะละกอให้แม่หน่อยแล้ว ไหนดูสิ เตี้ยจังเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กำลังติดลูกอยู่นี่ แต่ว่าหอยนะคะ FC มาดูหอยสิ นี่หอยนี่เก็บหอยนะ เก็บหอยออกจากมะละกอหน่อยลูก มันจะกินมะละกอเราแล้วนี่ หอยจะกินมะละกอเราแล้วเก็บออกเร็ว เก็บมะละกอออกหอย เก็บออก เก็บออกมาต้ม เก็บออกมาต้มกิน มันจะกินมะละกอเรา นี่ ต้องเก็บออกนะมันหอย มันจะกินมะละกอแล้วนี่ มันไม่อยากออกเลย นี่อ้าว โอ้ ลูกนี้เหลืองหรือยังนี่ มันต้องขุดดินออกอีกแล้วนี่ เลยดินขึ้น เวลาควัดออกแล้วรอบหนึ่ง ลูกนี้ก็ถึงดินแล้วนี่ อุ้ยมันสิหักว่ะตัวนี้ป๊าบฝังลงไปในดินคุณน่ะ ต้องเอามีดเอาเสียมมาขุดออกแล้วนี่เพราะว่า มะละกอมันฝังลงไปในดินนู่น รอบก่อนนั้นก็ ควัดออกแล้วนะแต่มันก็ยืดลงไปอีกนะ เตี้ยคักเตี้ยเนี่ยเตี้ยอีหลีตัวนี้ อะไรเตี้ยเล่นๆตัวนี้ ไหนหาอะไรมาควัดดูสิ ควัดดินออก จนถึงรากเลย ดูนะควัดออกจนถึงรากเลยนะ FC มันเตี้ยอีหลีตัวนี้ ของลุงก็พันเตี้ยอยู่แต่ว่าดินมันงามเนาะ ดินมันงาม มันยังไม่ออกลูกแต่มันกำลังจะติดดอกแล้ว ควัดดินลงไปนะ FC นะมันเตี้ยอีหลีตัวนี้ นี่ จนเห็นรากมะละกอเลย เพราะว่ามันต้องขุดลงไปเพราะว่ามะละกอมันยาว มะละกอมันยาว คือ จะได้ศอกแล้ว ต้องมันกำลังติดลูกอยู่ แต่ว่า ฮะ มะละกอ มะละกอ กอ เดี๋ยวให้มันโตก่อนลูก ให้มันโตก่อนเดี๋ยวให้มันสุกก่อนเนาะอันนี้เอาไว้ทำพันธุ์เนาะ มันเตี้ยจริงปะ นู่นไปดูต้นนู้นปะกลายพันธุ์ พริกมะเขือกลายพันธุ์โอ้ยนี่ไงมะเขือนี่ เก็บมะเขือเร็ว ดูสิดูมะเขือสิ เอ้ยเก็บมะเขือสิ ให้เก็บมะเขือสิลูก นี่เห็นไหมนี่ เก็บมะเขือ เอ้ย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  เออ เก็บ อึบ ดึงเอ้ยแรงแรงหน่อย แรงแรงหน่อย ได้ลูกมะเขือละ จะเก็บมะละกอก็โอ้โหต้นพริกเนาะ ไป เอ้ยยุงเยอะยุงเยอะวันนี้เลี้ยงหลานนะ ลูกๆเขาไปเก็บเห็ด อยู่บ้านเลี้ยงหลานโอ้ยมันเตี้ยจริงๆค่ะ FC เนาะ ถ้าของลุงเตี้ยแบบนี้นะ ดูสิ จนได้ควัดดินลงไปลงไปลึกๆเลยนุ่น แต่ว่าต้นนี้สูงลิ่วเลยพุ่นนะ สูงอีหลี สูงหมดทุกต้น ต้นนี้ก็สูง เพราะได้รับปุ๋ยคอก ต้นนี้จะเป็นอะไรจะเป็นกระเทย ดูสิ เป็นกระเทยแล้วนี่ นี่ กลายพันธุ์นะ จากตอนแรกๆก็เป็นตัวเมียอยู่ดีๆนะ เป็นตัวเมียอยู่ดีๆ แต่พอ โตขึ้นมาอยากเป็นกระเทย แต่ก็ออกลูก สูงท่วมฟ้า สูงท่วมฟ้าเลยนะ มดกัดเหรอลูก พ่อน เดี๋ยวมาดูมะพร้าวของเราเดี๋ยวดกมากเลยโอ้โหยอดตำลึง ป๊าดมามามาเรามาเก็บตำลึงกัน ตำลึงงามแท้ นี่นะคะมะละกอโอ้ยรูปร่างไม่สวยเลย ต้นเล็กเล็กนะ แม่ดาเอาพันธุ์นี้แหละไปติดตามไม่ติดใน FC นะ มะละกอก็ดก อ้าว ผักหวานกลายเป็นตำลึงซะแล้วนะคะ FC ดูดูดู โอ้โห ผักหวานกลายเป็นตำลึงหมดแล้ว ไม่ว่าอะไรก็งามหมดเลยนะนี่ ตำลึงก็งามหมดเลย เก็บผักตำลึงก่อนนะคะตำลึงก็งาม โอ้ยนี่แหละ ตำลึงงาม เดี๋ยวแม่จับตำลึงก่อน นี่เก็บตำลึงก่อนตำลึงงามขนาดเลย ตำลึงยอดทองนี่ แล้วเก็บตำลึงก่อนเนาะ เก็บตำลึงก่อนจ้า จ้า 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 ไปเลี้ยงวัว ถ้าไปตลาดนะอีกทีเอ้ย เก็บไปขายตลาดก็ได้ จ้า เดี๋ยวเก็บตำลึงก่อน โอ้ยสวยแท้ ฮะ สวยสวยสวย ฮะ อะไรคะ จ๋า นะ เราเก็บตำลึงกันก่อนเนาะ ตำลึงทำไมงามแท้ นั่งขี่หลังเด็กนะ ขี่หลังเด็กเร็วขึ้นหลังเลย ขึ้นหลังเลยเดี๋ยวเด็กเก็บตำลึงก่อน ขึ้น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  กอดคอไว้นะ กอดคอไว้นะเดี๋ยวเด็กเก็บตำลึงก่อนนะ โอ้งามหลาย ตำลึงทำไมมันงามแท้ ตำลึงทำไมมันงามแท้นี่นะ โอ้ ไม่ถางหญ้าให้มันเลยหญ้าก็งาม จับดีๆ จับดีๆนะ กอดคอไว้ กอดคอไว้เร็วๆ กอดคอไว้ งามหลายงามหลาย กอดคอไว้ กอดคอไว้นะ กอดคอให้แน่นๆ กอดคอให้แน่นๆ เดี๋ยวเก็บตำลึงยอดทองก่อน กอดคอเร็วๆ กอดคอแน่นๆเดี๋ยวจะตก กอดคอแน่นๆ กอดคอให้แน่นๆ กอดคอไว้ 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 กอดดีเลยดีดีๆกอดดีๆ งามหลายงามหลายตำลึง งามอีหลี เดี๋ยวเก็บมะเขือก่อนแล้วมานี่ เก็บมะเขือก่อน นี่ไงมะเขือ นี่ไงมะเขือนี่ มะเขือ เก็บมะเขือก่อน มะเขือก็งาม โอ้งามแท้นี่มะเขือ โอ้ มะเขือก็ดกดก มะเขือก็ดกมะละกอก็ดก อะไรก็งาม ดกมากเลย ต้นผักหวานก็งามป๊าด มานี่มา เร็ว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  มา นอนแต่มง ไอ้ จ้าก่อนลูก เช็ดก่อนเช็ดก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ